เรามาทำอะไรครับน้องอีดเอาเอาโทษครับครับ อ่าระวังระวัง วันนี้มาทำบุญตักบาตรนะครับวัด เกรียงไกรเหนือนะครับนี่น้องน้องอิดกำลังมานี่ นี่น้องอิดกำลังติดกันเทศนะครับนี่เอ๊กำลังกำลังจะติดกันเทศเนี่ย ดูดิโอ้โห โอ้น้องอิดกำลังกำลังกำลังจะติดจะติดกันเทศนะครับ คืออะไรกันเทศก็คือบริจาคเงินนั่นแหละ ไปไปพอยัง ได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย อ่ะถ่ายถ่ายรูปเลย อันนี้เป็นอะไรครับ อ่าอะไรครับ อ่าทำหัวเทินไป โอ้โห อ่ามาแล้วอ่าเขาทำอะไรเขาทำอะไร ไป
นะครับมีไข่นกกระทาด้วยมีไข่คกด้วย วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเดินประชาสัมพันธ์
น้องอีทหันน้องอีทหันมาโบกมือหน่อย
ร้านนานานะครับอันร้านนี้ ส้มตำอร่อย ไก่ย่างหมักได้สูตร ลูกสาวสวยใช่ไหมวะ อยู่ผมอยู่ข้างหน้าร้านนี่ นี่อยู่ทางนี้
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่
ลูกสิบบาทผมแล้วผมบอกสิบบาทก่อน
ยี่สิบอะไรอ่ะ
หลายๆร้านด้วยกันนะครับวันนี้มาช่วยกันอุดหนุนนะครับร้าน
ยี่สิบเจ็ดป่ะวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับ
ท้องถิ่นบ้านเดียวโอ้โหขอบคุณมากนะครับ
ก็มาเที่ยวที่เขาหน่อในช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะ
มีแต่ของแอบเราไว้ เออ
คือวันนี้นะไม่น่าจะมีแดดนะครับน่าจะเป็นเหมือนแบบฝนน่าจะตกอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณร้านอ่า พี่หน่อยด้วยเนาะพี่หน่อยของทอดนะครับในนี้มาเห็นทอดมะม่วงเอ้ยไม่ใช่
อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะก็ถือว่าแดดโอเคนะเออ
น้ำนะครับร้านน้ำ
น้องอีทน้องอีท
แล้วก็มีหนังไก่กรอบนะครับ
น้องอีท
ยำยำด้วยใช่ไหม
สวัสดีครับพ่อน วันนี้วันที่
ยำยำรวมมิตรนะทะเลก็มีจำหน่ายนะครับ
วันที่วันที่ยี่ ยี่สิบเจ็ดครับบอกดิ
ร้านนี้นะครับ
เต้นด้วยเร็วเต้นด้วย
อ่าเป็นร้านพี่หน่อยนะครับ อันนี้นะครับมาเป็น
โอ้โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปไปดูว่ามันมีอะไรกันเนาะ
ร้านอ่า น้าน้อยนะครับ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ยโอ้เขาหน่อชี้หน่อยสิ
น้อยมา แต่มาล่าร้านนี้อร่อยนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับสิบแถมหนึ่งหรือเปล่า
อืม
สิบแถมหนึ่งนะครับ มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ร้านอยู่ติดกับร้านปลาหมึกกล้วยนะครับ กล้วยก็สิบแถมหนึ่งนะครับ
ไปครับบ๊ายบายปาไปทางนู้นเลยเร็ว
ใช่ไหมว่ากล้วยก็มาล่าสิบแถมหนึ่งนะครับมาอุดหนุนก็ได้เลยนะครับ หลายๆร้านด้วยกันนะครับ อันนี้ของป้าผักสดนะครับ เนาะอันนี้ก็มีสองร้านแล้วร้านปลาหมึกนะครับร้านนี้
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายเขาหน่อใช่ไหมครับ แล้วน้องอีกจะไปจะเล่นเลยเหรอจะจะเล่นจะเล่นเลยเปล่า
ร้านปลาหมึกนะครับน้ำจิ้มอร่อยนะครับ ทุกร้านเลยนะครับ ร้านเจ๊ขวัญนะครับ
จะเล่นเลยนะ
ร้าน
ตรงไหนจะเล่นอะไรชี้ก่อนนี้
ทะเลดองนะครับอันนี้มาอุดหนุนก็ได้เลยนะครับ ร้านเจ๊ขวัญนะครับ
อ๋อนี่นะครับเขากำลังจะปา
แมลงทอดนะครับ ร้านนี้
จะไปเล่นอันนี้นะ
นะครับ แมลงทอด
เล่นไอ้อะไรวะ
ราคา ถูกๆนะครับแล้วแต่ยี่สิบสามสิบนะครับตามหน้าร้าน
อะไรอะเครื่องเล่นอะแทมเบอรีนนะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ากี่บาทไปไปกันเลยสิบอกสิ ไปกันเลย อ่าน้องอินลงมาเลย อันนี้นะครับเนี่ยโอ้ดูเขา อ้าวเขาล่วงลงแล้ว <laughs> เป็นไงครับ
และรู้สึกการที่นะครับเราเป็นวิวที่สวยงามนะครับ
เอ้าสนุกเปล่า สนุกเปล่าครับ น้องอิดชี้หน่อย อ๋อตอนนี้อยู่ที่ไหนเขานอนะครับนี่ชี้เขานอให้ดูหน่อยดิอยู่ไหน อ่าไปเลยไปเลยเลยเลย
ครับที่
น้องอิดครับ
สนับสนุนอุดหนุนร้านค้าของเรา ตลาดนัดริมหาดที่รางโทนะครับ
โอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรครับ สายไหมโอ้ถ้าลองลองกินดิเป็นยังไง
สวัสดีจ้าน้องคนสวย มาทางนี้เลยหนู
กินดิ กินเลยอ่ะ เออ ไหนดูดิโอ้